สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Take Photo อีกแล้วนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย วันนี้เรามายืนดักรอถ่ายอยู่ที่สถานี ชุมทางสามเสน สถานีรถไฟสามเสน นี่เราจะเห็นสาวๆเดินมาแล้วก็ ตอนนี้ไม้กั้นรถไฟนะครับ ตรงแยกสามเสน ที่จะตัดออกไปลงกลองน้ำแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดราชวัตรนะครับ เราจะเห็นรถไฟกำลังโผล่มาเป็นภาพที่สวย กล้องที่ถ่ายก็ สั่นๆ เพราะว่า ไม่มีขาตั้งกล้องเลย เราจะเห็นผู้คนเดินผ่านแบบ ชิลมาก ไม่ได้กลัวเลยขณะที่รถไฟก็กำลังมา นี่ฮะโผล่พ้น รุ่นนี้เป็นรุ่น NKF นะครับ เนี่ยผู้คนเดินมาอีกแล้ว โอ้โห รถไฟก็มา วิ่งผ่านเฉยเลย แหม ไม่กลัวกันเลยครับ แต่ว่าโดยมุมกล้องครับมันใกล้ มันไม่เห็นใกล้นะครับ มุมกล้อง ตัวนี้เป็นรถรุ่น NKF 1236 NKF เนี่ยเป็นรถดีเซลราง พัดลมชนิดที่มีห้องขับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ถูกส่งมาจากประเทศญี่ปุ่น มีลักษณะคล้ายกับ รถดีเซลรางแบบ THN แต่ที่นั่งภายในจะเป็นเก้าอี้พลาสติกแบบแข็งนะครับ ซึ่งในปี 2562 ก็ได้มีการปรับปรุงประตูทางขึ้นของรถดีเซลราง NKF เพื่อรองรับสถานีรถไฟทางคู่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในหลายเส้นทางนะฮะ ชื่อรุ่น NKF เนี่ย ก็มาจากบริษัทนิปปอนซาเรียวคินกิฟูจินะครับ กลายเป็นว่า NKF ประเภทรถเป็นรถดีเซลรางมีห้องขับ หมายเลขรถก็มีตั้งแต่ 1201 ถึง 1264 มีเลขข้างตัวอักษรข้างหน้าก็คือ กซโซขอไข่กซข1201 ถึง 1264 ก็จะเป็นรถ NKF คันนี้ก็เป็น 1236 ตรงป้าย 1236 เราจะเห็นว่ามันเลอะๆนะฮะมองไม่ค่อยชัด เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นแบบ Cummins N855-R2 กำลังขับเคลื่อน 235 แรงม้าที่ 2,100 รอบต่อนาที มีระบบขับเคลื่อนแบบดั้งเดิมก็คือใช้เครื่องถ่ายทอดกำลังแบบ Torque Converter รุ่น T211R ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบล้อ 2-4 ล้อโบกี้นะครับ ระบบห้ามล้อก็จะเป็นแบบลมอัด คันนี้มีความจุเชื้อเพลิงอยู่ที่ 350 ลิตร มีความกว้างของตัวรถ 2.815 เมตร ความสูง 3.730 เมตร มีความยาวของตัวรถถึง 20.8 เมตร น้ำหนักของรถดีเซลรางคันนี้ขณะจอดนิ่งน้ำหนักรถเปล่านะครับ 33.5 ตัน แล้วก็น้ำหนักขณะทำขบวนก็ 35.322 ตัน น้ำหนักกดเพลาอยู่ที่ 12 ตัน มีจำนวนที่นั่งถึง 74 ที่นั่ง เบาะนั่งจะเป็นแบบพลาสติกแข็ง แบบนั่งหันหน้าเข้าหากัน จากการเปิดค้นดูในวิกิพีเดียนะครับ พบว่าบริษัทผู้ผลิตเนี่ยมีหลายบริษัทมาก ตั้งแต่นิปปอนซาเรียว ไซโซ ไกซาฮิตาชิ คาวาซากิ ฟูจิเฮฟวี่อินดัสทรี นิอิกาตะเอนจิเนียริ่ง และกินกิซาเรียวประเทศญี่ปุ่น รุ่นนี้มีทั้งหมด 64 คันนะครับ จากที่ค้นดูก็บริษัทผู้สร้างเยอะมากนะครับคันนี้รุ่นนี้มีอยู่ 64 คัน ราคาต่อคันทั้งคันนะครับ 14,267,188 บาท 18 สตางค์วันที่เริ่มใช้งานก็ช่วงวันที่ 30 มกราคมถึง 3 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2528 ก็ใช้งานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่เราเห็นนี่แหละครับ ส่วนตู้ท้ายขบวนนะครับที่เราเห็นก็จะเป็นรถรุ่น THN นะครับ ก็เป็นรถดีเซลรางเหมือนกัน เป็นแบบพัดลมชนิดมีห้องขับ ของการรถไฟประเทศไทยเหมือนกันนะครับนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น ก็ใช้ทำขบวนหลากหลายประเภทเหมือนกัน ตั้งแต่รถด่วนไปจนถึงรถเร็วและก็รถธรรมดา ซึ่งปี 2562 ก็ปรับปรุงประตูทางขึ้นรถดีเซลราง THN เพื่อรองรับสถานีรถไฟทางคู่เหมือนกันกับรถ NKF นะครับสำหรับรถของ THN ก็มีทั้งหมดตั้งแต่หมายเลข 1101 จนถึง 1140 นะฮะ ตัวอักษรหน้ารถก็จะบอกว่ากซขซโซนะครับกไก่ซโซขไข่ 1101 จนถึง 1140 ทั้งหมด 40 คันนะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่ 40 คัน ราคานี่นะฮะที่นำเข้ามาตั้งแต่หมายเลข 1101 ก่อนนะครับ เฉพาะคันที่ 1101 คันเดียว 14,267,188 บาท.18 สตางค์ ส่วนเจ้าหมายเลข 1102 จนถึง 1140 เนี่ย ราคาต่อคันก็คือ 11,497,584 บาท 21 สตางค์ เริ่มใช้งานเจ้าตัวนี้ ตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคม จนถึง 14 กันยายน 2526 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสีของตัวรถ ชุดนี้นะครับก็คือเขาทำสีใหม่กันมาแล้วนะครับ สีใหม่ที่ เราเห็นก็จะ เน้นที่บริเวณขอบกระจกด้านหน้ารถนะครับ ด้านบนจะมีสีดำด้านหน้าด้านข้างคาดสีฟ้าแล้วก็ชมพูอ่อน ด้านหน้าซ้ายจะมีคำว่า SRT นะครับ ซึ่งคำว่า SRT นี่ก็ย่อมาจากคำว่า State Railway of Thailand หรือว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาดักที่ต้นทาง รถคันนี้วิ่งมาจากทางยมราชออกมาจากสถานีกรุงเทพหรือว่าสถานีหัวลำโพงนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ สถานีสามเสนแล้วก็จะมุ่งไปที่ สถานีชุมทางบางซื่อนะครับ ซึ่งผมก็ลัดเลาะ มาจอด ตอนนี้ผู้คนกำลังโดยสารขึ้นรถ เตรียมกลับเพราะว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวเย็นนะครับ ไปที่ไหนต่อไม่แน่ใจ วันนั้นจำไม่ได้ที่ถ่ายมา น่าจะเป็นลพบุรีนะครับ นี่อันนี้เป็นอีกทางหนึ่ง ทางที่มาจาก ฝั่ง ถนนสามเสนอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งมาดักอยู่เมื่อกี้รถสวนมา อันนี้รถขาออกที่จะมุ่งหน้าไปที่สถานีกลางบางซื่อชุมทางบางซื่อนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ รับชมรับฟังกันเพียงเท่านี้นะครับ Take Photo ขอกราบลาและขอขอบคุณผู้ชมผู้ฟังทุกคนที่มารับฟังกันนะครับ
กรุงเทพลพบุรี กรุงเทพลพบุรี
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ